เรื่องเล่าพักใจ วันนี้เสนอเรื่อง แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ จากบทเรียนชีวิตของคนดัง บนเส้นทางชีวิตของคนดังที่เรารู้จัก หลายคนที่มีชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่ละคนล้วนมีเรื่องราวและบทเรียนชีวิตที่แตกต่างกันออกไป การเรียนรู้จากประสบการณ์ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง ที่ช่วยให้เราค้นพบแนวทางในการใช้ชีวิต สามารถจุดประกายไฟฝันในตัวของเราได้ ในบทความนี้ เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวและบทเรียนชีวิต จากบุคคลผู้ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน คนแรกคือ โอปราห์ วินฟรีย์ โอปราห์ วินฟรีย์ พิธีกรหญิงชื่อดัง ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ทั้งในด้านธุรกิจและสื่อสารมวลชน แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอุปสรรคมากมายในชีวิต บทเรียนชีวิตจากโอปราห์ วินฟรีย์ โอปราห์เคยถูกล่วงละเมิดตั้งแต่เด็ก เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอเชื่อมั่นในตัวเอง มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเธอ จนประสบความสำเร็จในชีวิต โอปราห์เริ่มต้นทำงานตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี เธอไม่เคยหยุดนิ่งที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แม้จะประสบความสำเร็จแล้ว เธอก็ยังคงแสวงหาความรู้ และโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ โอปราห์ยังใช้ชื่อเสียงและทรัพย์สินของเธอช่วยเหลือสังคม รวมถึงยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกอยู่เสมอ บุคคลที่สองที่จะกล่าวถึง คือแจ็คหม่า แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาณาจักรอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ อาลีบาบา เขาเคยเป็นเด็กยากจน สอบเข้ามหาวิทยาลัยสามครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม เขาสามารถสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลก บทเรียนชีวิตที่เราได้จากแจ็คหม่า แจ็คหม่าเคยถูกปฏิเสธจากงานมากมาย แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝัน เขาพยายามอย่างต่อเนื่อง จนประสบความสำเร็จในที่สุด แจ็คหม่ามักคิดนอกกรอบ กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเสี่ยง สิ่งเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของเขา อีกทั้งเขายังเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาเชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ ทัศนคติเชิงบวกนี้ช่วยให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ และสามารถประสบความสำเร็จในที่ผ่านมาได้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนจากผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต พวกเขาทั้งสองแทบจะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความพยายาม เรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ ลองนำแนวคิดของผู้ที่ประสบความสำเร็จมาปรับใช้ เราเองก็สามารถสำเร็จได้เช่นกัน